ตัดกูก็ไม่ดูมันตามแต่เรื่อง
เป็นอีกรอบนึงเหรอ
ไม่ทำไมไม่งั้นกูก็ปล่อยแล้วกูลองเอาไอ้ตัวงัวทับไม่ได้กูก็ปล่อยแล้ว แล้วทลายก็เอาตัวซื้องัวใหม่
อืมถ้ามีคนมาซื้อ
เราเสียเวลาเลี้ยง ไม่ใช่อะไรที่พูดไปเนี่ยนะ เราเสียเวลาเลี้ยงงัวเนี่ยหัวปีท้ายปีแค่ครับแค่จะเอามา60,000ลูกเท่าอีขาวเนี่ย
พ่อไปดูแล้วเหรอ
พ่อไปวันเนี้ยตอนเย็นพ่อไม่ได้ไปแล้ว
อ๋อ
เอาให้ไปเย็นพอดีมันฝนตกเลยลำบาก หรือจะไปดูกัน
โอ้ไม่ไปแล้วพ่อเดี๋ยว เราจะไปด้วยนะตกตอนนั้น
ฝนตกด้วย60,000แล้วลูกในท้องอีกมี โอ้มันบอกเท่าลูกเท่าขาวมันว่าเล่นเท่าขาว จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ยีดมก็ได้ เมียตะเคียนเนี่ย หญ้าก็จะหมดเหลืออีกสัก3 วันก็หมดแล้ว2 วัน3 วันแต่มันไม่ทนไปเอาที่อื่นมาอีกเนี่ยที่เก่าก็น้ำขึ้นอย่างเงี้ยเอาหัวก็นามั่ง
แล้วบอกเป็นไงบ้างอะพ่อ
น้ำขึ้นบ่อแล้วไอ้นั่นบอกให้เข้าให้เต็มเลยไอ้คนมาดู
อ๋อ
ไอ้คนผู้ชายที่มานั่งตรงเปเนี่ย
อืม
บอกเอาเข้าไปเลยเดี๋ยวเขามาโอ้เขามาตรวจทางเดิม กลัวเขามาตรวจฝ้ายบอกว่าเขาจะมาดูเขี้ยว
โอ้โหหลังก็ทำตัวเป็นเด็กไปเลย
มันมาแย่งมันกลัวกูคนเดียวเลย ใครจะมาเกี่ยวให้มันหญ้าอ่อน หญ้าแก่ไม่กินเดี๋ยวเต็ม
เนี่ยรีบหนีเลย <laughs> รู้งาน
มาเกี่ยวให้ตัวเล็กกิน
เด้ง
หรือไม่ซื้อหนังกระติกมายางกูก็นึกไม่ได้ไม่แม่มันไปยังไง เย็นกูก็เอาใส่เก่งกูก็นั่งอยู่นี่เนี่ย คอยยิงไอ้พวกตัวใหญ่